ค่ะ มื้อนี้ยายจะเฮ็ดแปลงผักเนาะค่ะ ปลูกผัก ปลูกผักบัวแบ่ง ก็จะได้ผลส่ำใดบ่ทันรู้เนาะค่ะ เพราะว่าฝนก็บ่ทันได้ขาดช่วง ปลูกไว้ท่ากินค่ะ จะลองเบิ่งว่ามันจะเกิดส่ำใด จะติดดีบ่ ช่วงนี้ฝนก็เริ่มอ่อนลงแหน่เนาะค่ะ อันดับแรกเราก็พรวนดิน เอาหญ้าออก ทุกคนก็คงจะรู้อยู่เนาะค่ะ การปลูกผัก การเตรียมดิน ใส่คาดเคลียร์เคลียร์ไปให้มันละเอียดนะคะ ให้มันพื้นเสมอกัน พื้นดินเราเสมอกัน จะยกสูงจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อว่าน้ำจะได้ไหลออก น้ำจะได้บ่ท่วมขัง ปลูกยามแลงเนาะค่ะ อากาศมันก็บ่ร้อน อากาศเริ่มเย็น ช่วงนี้บักถั่วเราก็กำลังงามเนาะค่ะ บักถั่ว ถั่วปี คาดว่าเกี่ยวข้าวพู้นล่ะค่ะ จั่งสิได้เก็บ จั่งสิ หลังจากเตรียมดินแล้วเราก็จะรดน้ำเนาะค่ะ รดน้ำเพื่อให้ดินนี่เกิดความชุ่มชื้น ดินเปียก ขั้นตอนต่อไปเราจะได้เอาผักลงเนาะค่ะ นี่คือการเตรียมดินเนาะค่ะ เตรียมดิน บ่ได้ปลูกหลายเนาะค่ะ ปลูกแปลงน้อยๆ อันนี้ผักบัวแบงเนาะค่ะ ที่เราจะปลูก ยายจะเหน็บผักบัวแบง ก็เว้นระยะกาวเนาะค่ะ ก็ช่วง มันก็บ่พอนะคะ สิได้เอาผักบัวต้นหอมบ้านเรานี่ล่ะค่ะ สมใจ
ไอ้ต้องไปแจก ไอ้แจกละ เจ้าต้นนู้น เออเหรอ เดี๋ยวผมแดงเดียวเลย
จัดระยะเอาเนาะค่ะ เรามักส่ำใดเราก็ ความห่างความขนาดของแต่ละต้น เพื่อว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะ จะได้พอดี เพื่อว่าพี่น้องก็สิรู้จักกันทุกคนอยู่ดอกเนาะค่ะ ผู้
ไอ้พวก ไอ้พวก ชุดแรกเขาว่าชุดละ10ตัวเนาะ ชุดแรกชุดละ10ตัว เอาชุดละ10ตัว
สิได้พอ10บ่ สิได้พอ10 นาทีเลย เรียบร้อยเนาะค่ะ การปลูกผัก สลับกัน
เฮ็ดแปลงน้อยโพด ผักก็บ่เบิด <laughs> ยายปลูกเล่นๆ จักมันสิงามบ่งามดอก แค่นี้ล่ะเนาะค่ะ เพราะว่ายายเฮ็ดแปลงน้อย ผักก็บ่เบิดซ้ำ <laughs> ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ